คุณแม่ปุ๊กลุก ฝนทิพย์เสียชีวิตแล้วหลังล้มหัวฟาดพื้น รักษาอาการนานกว่า สอง เดือน ต้องบอกเลยค่ะว่าก่อนหน้านี้ทำเอาปุ๊กลุก ฝนทิพย์นั้น งานเข้าไปเต็มๆเมื่อเธอนั้นถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จนติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่ง หลังเธอนั้นได้พาคุณแม่ไปรับการรักษาและโพสต์ข้อความลงใน อินสตาแกรม ว่าไม่พอใจในการให้บริการของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวบ้าน พร้อมกับต่อว่าโรงพยาบาลไม่มีศักยภาพในการเซฟชีวิตคนไข้ที่ใกล้เสียชีวิต เมื่อไม่นานมานี้ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ก็ได้กราบเท้าคุณแม่บังเกิดเกล้าในวันเกิด สามสิบเอ็ด ปี พร้อมทั้งเผยพรข้อเดียวที่ขอคือให้คุณแม่หายดี โดยงานนี้เธอนั้นได้โพสต์รูปลงใน อินสตาแกรม ส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่า วันเกิดปีนี้พรเดียวที่อยากได้คือขอให้คุณแม่หายดี และขอให้คุณแม่แข็งแรง ขอให้ทุกๆปีมีคุณแม่แบบนี้ตลอดไป ขอบคุณกำลังใจและคำอวยพรจากทุกคนมากๆนะคะ และล่าสุดต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อแม่ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ได้เสียชีวิตแล้ว หลังจากที่หัวฟาดพื้นรักษาอาการนานกว่า สอง เดือน โดยปุ๊กลุก ฝนทิพย์ก็ได้โพสต์แจ้งข่าวร้ายผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัวและระบุข้อความว่า คุณแม่จากพวกเราไปอย่างสงบเมื่อคืนนี้ ขอใช้พื้นที่ตรงนี้แจ้งทุกๆคนเลยที่รู้จักแม่นะคะ พิธีการวันจัดงานรายละเอียดต่างๆจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ ครอบครัวกราบขอบพระคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและอธิษฐานเผื่อตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ ขอร่วมไว้อาลัยกับการสูญเสียในครั้งนี้ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ